สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับปลูกบ้านพักอาศัยหรือจะทำออฟฟิศนะครับแถวพัฒนาการศรีนครินทร์อ่อนนุชเฉลิมพระเกียรติร9นะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้เลยนะครับ172 ตารางวาเป็นแปลงมุมติดถนน2ด้านด้วยนะครับถมแล้วทั้งแปลงอยู่ในโครงการเมืองทองหมู่บ้านเมืองทองการ์เด้นนะครับพัฒนาการ 69 นั่นเองนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ นี่เลยนะครับแปลงนี้ติดถนน2ด้านแบบนี้เลยนะครับหันหน้าทิศดีด้วยนะครับทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะครับฝั่งนี้ทิศตะวันออก กว้างประมาณ29 เมตรนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ทิศเหนือนี่ฝั่งนี้ทิศเหนือประมาณ26 เมตรติดถนน2ด้านเป็นแปลงมุมแบบนี้นะครับมีรั้วให้แล้ว2ด้านนะครับด้านหลังกับด้านข้างฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยถมแล้วทั้งแปลงนะครับแปลงนี้อยู่ในซอยพัฒนาการ 69 นะครับอยู่ในโครงการ หมู่บ้านเมืองทองการ์เด้นนะครับตั้งแต่ปากซอยเข้ามานะครับมีแต่บ้านสวยๆหรูๆนะครับแล้วก็ออฟฟิศสวยๆหรูๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับไฟฟ้าแรงสูง3เฟสนะครับผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แรงต่ำ3เฟส4สายก็มีแล้วนะครับนี่อยู่ต้นนี้ นี่เลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นออฟฟิศนะ นี่แวดล้อมเป็นแบบนี้นะครับแวดล้อมเป็นแบบนี้แปลงนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็เข้าจากถนนหลักถนนพัฒนาการนะครับเข้าซอย69เข้ามาประมาณสัก2กิโลเมตรนะครับ2กิโลแล้วก็ถ้าออกจากปากซอย69ไปเลี้ยวซ้ายเป็นนิดเดียวนะครับประมาณสัก500เมตรก็ไปเชื่อมกับถนนอ่อนนุชแล้วนะครับถนนศรีนครินทร์ประมาณ4กิโลซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับประมาณสัก6กิโลนะครับนี่สวยๆแปลงมุมถมแล้วแบบนี้นะครับตรงนี้ผังสี ที่ดินนะครับผังสีเหลืองยอ3นะครับสีเหลืองยอ3ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยผังสีนี้นะครับ นี่เลยจะทำบ้านสวยบ้านหรูนะครับหรือจะทำออฟฟิศ ได้เลยนะครับเหมาะมากๆเหมาะมากๆถมแล้วทั้งแปลง172ตารางวานะครับท่านใดที่ ดูคลิปนี้แล้วชอบที่ดินแปลงนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับหรือจะโทรมาปรึกษาก่อนได้ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับนี่เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับปลูกบ้านพักอาศัยหรือจะทำออฟฟิศนะครับแถวพัฒนาการศรีนครินทร์อ่อนนุชแถวเฉลิมพระเกียรติร9นะครับแปลงย่อมๆก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้เลยนะครับ172 ตารางวาสวยมากๆนะครับฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย